สวัสดีครับ สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง ThePomanx อย่างเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำสลิมนะครับ มีทั้ง CC นะครับ มีทั้ง damage แล้วก็สามารถจ่าย damage ได้รัวๆนะครับ ยังไงเราไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ อันดับแรกเราไปที่ rune และพลังแฝงก่อนนะครับผม จัดไปครับ rune และพลังแฝงของสลิมนะครับผมสำหรับ item นะครับ ตามนี้เลยนะครับ ชิ้นแรกเป็น War Boot นะครับ หรือว่ารองเท้าตีเร็วนั่นเองนะครับผม ชิ้นต่อไปเป็น Talon นะครับ Talon มีทั้งดูดเลือดนะครับ ความเร็วโจมตีแล้วก็พลังโจมตีนะครับ ชิ้นที่ 3 ที่ผมออกเป็น ดาบคีนะครับ ดาบคีนะครับคุณดู ชิ้นที่ 4 ก็กรงเล็บนะครับซิลิสติงนะครับผม ชิ้นที่ 5 ก็ธนูฟ้านะครับ หรือว่า ธนูสำหรับเจาะเกาะของ carry นะครับผม ชิ้นสุดท้ายนะครับ คนดูจะออกเป็นเฟลิทูธหรือว่าจะออกเป็นตายเกิดก็ได้นะครับ ตามสมควรเลยนะครับผม โอเคครับ ต่อไปก็เป็นพลังแฝงนะครับ ส่วนพลังแฝงที่ผมใช้นั่นก็คือเป็น Fairy นะครับคนดู เป็น Holy Summoner นะครับ หรือว่า Fairy นั่นเองนะครับ ส่วน skill รองก็ตามนี้เลยนะครับผม โอเคครับ เราไปดูที่ rune กันได้เลยนะครับ ส่วน rune ผมใช้เป็นAwake 10 นะครับผม แล้วก็ Dragon Claw 10 นะครับ แล้วก็ Assassinate นะครับผม เพิ่มความเร็วเคลื่อนที่นะครับ สลิมจะได้พิวๆขึ้นนะครับ โอเคครับ ยังไงเราไปดูกันในเกมได้เลยนะครับผม
ต้อนรับ
โอเคครับ มาอยู่กับในเกมที่เราเล่นในวันนี้เลยนะครับผม วันนี้ผมเล่นเป็นสลิมนะครับ สลิม จากนั้นผมก็ ลงล่างนะครับ ตอนอยู่ในเกมมันขึ้นบนนะ นี่ สลิมมี damage ที่แบบเยอะมากนะครับคนดู สามารถจ่ายได้เรื่อยๆนะ มีทั้ง stun นะครับ stun ก็มีนะครับ damage ก็มี จังหวะนี้ปาหอกเช็คไปโดนแก๊กไปหนึ่งที เพื่อนรวบโดนก็ซอยฟรีไปครับ จังหวะนั้นก็ เดินเคลียร์ creep ครับตามเลนเลยนะ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ใครที่เข้าใหม่ฝากคนดูกดติดตามให้ด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปก่อนนะครับผม สลิมเป็นตัวที่เล่นได้ทั้ง late game กลางเกม แล้วก็ ต้นเกมเลยนะครับผม จังหวะนี้ก็ปาหอกเช็คนะ จังหวะนี้ใครจะได้นกไป เวลเลตหรือสลิม ปาหอกเช็คได้นะครับแต่โดนเวลเลตแย่งนกไปนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเราโดนไล่มานะครับ แต่เป็น3ตัว ผมก็ปาหอกเช็คไปเลยนะครับจังหวะนี้ play safe นะครับเพราะฝั่งตรงข้ามลงมาหาเรา3ตัวเลยนะครับ เอาเคลียร์ creep พอนะ จังหวะนี้ผมรู้อยู่ในพุ่มก็ปาเช็คไปอีก1ทีนะครับ จังหวะนี้ผม flicker เลยนะครับผมเพราะว่าเยอะเกินนะ มันเยอะเกินจริงๆนะครับ3-1เลยนะจังหวะนี้ก็ปาหอกเช็คไปอีก1ทีนะครับผม เพื่อนพาเดินเคลียร์ creep ก็เคลียร์ creep ไปนะครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์ creep ไปเรื่อยๆนะครับผมหาเงิน หาเงินหาตังค์ ปกติผมเล่นสลิมผมจะปาหอกเช็คตลอดนะครับ ตอนนี้ก็ปากด ulti ยิงฟรีเลยนะครับ ปาหอกเช็คกระโดดโชว์ไปหนึ่งที ได้ทั้งมังกรได้ทั้งคนนะครับช็อตนี้ถือว่าคุ้มนะถือว่าคุ้ม อันนี้ก็เคลียร์ creep ต่อครับ เคลียร์เลน หาตังค์ วนไปครับ หาตังหาตังจังหวะนี้ก็รีนะครับ เพราะเลือดเราน้อยนะ ถึงจะไม่น้อยก็เหอะ แต่รีดีกว่านะครับเพราะว่าเพิ่งเคลียร์ creep ไป จังหวะนี้เราก็ลงไป เคลียร์ creep ต่อนะครับ หาจังหวะเติมก็เติมได้นะครับผม เกมนี้ฝั่งตรงข้ามไม่ได้เอาผนิตมานะหรือว่าป่านั่นเองนะครับ ไม่มีใครป่านะครับ ฝั่งตรงข้าม เกมนี้ผมก็เลยเล่นง่ายๆนิดนึงนะครับ ประมาณคอนแรงคอนประมาณ20ดาวนะครับ จังหวะนี้เคลียร์ creep เสร็จแล้วก็เติมเพื่อนนะครับเพราะว่าเพื่อนไปเล่น ผมเดินแบบต้อยๆต้อยๆไปช่วยเพื่อนนะปาหอกเช็คนะครับ แต่เคลียร์ creep ก่อนเฉย เพื่อนบวกแต่ผมเคลียร์ creep โอ้ โอ้ แต่ได้ผมเล่นได้เห็นไหม เย้ วันนี้ก็ปาหอกเช็คไปหนึ่งที จังหวะนี้เวทนะครับ ฝั่งตรงข้ามตายก็เวทไปนะครับ ริมถ้ามีบลูถ้ามีเลสก็แรงนะครับ ทั้งแรงสโลว์ด้วยนะครับ จังหวะนี้ก็ได้บูฝั่งตรงข้ามมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ปาหอกเช็คไปหนึ่งที จังหวะนี้4-3
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
4-3
super creep กำลังถูกส่งออกไป
กบเดี้ยงขี้ <laughs> แต่ผมก็ปาหอกเช็ค ไปหนึ่งที อุ้ม แก๊กดึงเกือบโดนนะครับผมปาหอกเช็คไปหนึ่งที โดนดูดแต่ก็ยังแข็งอยู่ ปาหอกเกือบโดนนะครับ จังหวะนี้โดน flicker อัดหน้าไปหนึ่งที จังหวะนี้เงินน้อยนะครับเลือดน้อยนะเลยกลับบ้านกลับบ้านก็แย่ละเพื่อนเรียกหรือเปล่า ปาหอกโดน ลมนะครับโดนลม จังหวะนี้รีจริงนะครับ เกมผ่านไป5นาทีนะครับ เงินของเราก็เยอะอยู่นะครับ ตอนนี้ผมอัดหน้าจอผมไม่ได้อะไรนะ ไม่ได้กดดูเงินเลยนะครับ ขออภัยคนดูด้วยนะ เดี๋ยวครั้งหน้าคลิปหน้าเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นแบบ ไลฟ์ดูด้วยแล้วก็พูดคุยกันไปด้วยดีกว่านะครับ หมายถึงอัดหน้าจอครับ จังหวะนี้ก็ฟาร์ม ไปก่อนนะครับ หาตังค์ เพื่อนไปเล่นบนได้นะครับ จังหวะนี้น่าจะได้บนละ ปาหอกโดนนะครับ อย่างแม่นเลยนะครับอุ้ยเพื่อนเรา flicker โดนจับด้วยนะครับเมื่อกี้ flicker ก่อนรวบนะ แต่ก็ เท่แบบเท่อยู่ จังหวะนี้ผมปาหอก พลังแห่งเงินตาเอี้ย โดนบันไดอเลเตอร์ล็อกนะครับ จังหวะนี้เราก็เกิดมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็หาตังค์ ไปบนหาตังค์ครับ หาตังค์ เก็บเงิน ซอยครับ โดนแก๊กฟิกเกอร์ดูดนะครับจังหวะนี้ แต่ผมฟรีมากๆเลยนะครับ โคตรฟรีเลย ยืนแบบ ยืนซอยยืนซอยยืนซอยอะครับ จังหวะนี้ก็เคลียร์คลิปหาตังค์ไปเรื่อยๆครับ เคลียร์คลิปหาตังค์ พยายามแบบไม่แหลมนะครับ พยายามไม่เคลียร์คนเดียวนะ ต้องเคลียร์กับ mage เคลียร์กับ sup ประมาณนี้นะครับ ปาหอกให้แม่นนะครับเล่นสลิม อย่างเช่นช็อตนี้นะครับผมปาหอกโดนนะ <laughs> นี่ก็ปาหอกเช็คไป ใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ฝากคนดูกดติดตามให้ด้วยนะครับจังหวะนี้กบรวบสวยนะครับ ผมมีหอกผมจะปาหอกเช็คนะ หอกแบบหอกดิจิตอลเห็นปะ หอกดิจิตอล นี่ไง ซอยไปครับ อุ้ยเพื่อนเราโดนดึงแต่ว่าได้ผมตีกลางก่อนนะครับ เพราะว่าได้ป้อมกลางแล้วนะครับ แก๊กแหลมนะช็อตนี้ ผมโดนล็อก ผมก็ยืนซอย เอื้อ จังหวะนี้โดนอเลเตอร์ล็อกนะครับ แต่เพื่อนก็ยังเก็บให้ได้อยู่นะครับ ตอนนี้เราเกิดขึ้นมาอีกที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็ไป fight กันต่อครับ ตอนนี้เกมเรานำนะ เกมเรานำนะ เงินรวมก็ห่างประมาณเกือบจะ 3,000 เลยนะครับ ประมาณ 2,000 2,000 นิดๆ ตรงนี้ปาหอก เช็คไปหนึ่งที ซอยแบบดิจิตอลผมก็มาตีตรงกลางนะครับ ซอยอย่างฟรีครับผม ซอยอย่างฟรี จังหวะนี้จบได้หรือเปล่า จบได้หรือเปล่า จบได้หรือเปล่า แต่คลิปหมดนะครับ ตัดสินใจว่ากลับกันดีกว่านะครับ ไม่ฝืนนะครับ ถ้าฝืนก็น่าจะแพ้ นี้ก็ เวทนะครับ เวท buff ฝั่งตรงข้าม ขึ้นไปเอา dark นะ ตี dark มี ulti กด ulti ไปเลยนะครับผม ไม่ต้องเสียดาย ulti นะครับ วันนี้ก็ซอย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 ปลาหอกเช็คด้วยนะครับ แต่จังหวะนี้โดนแก๊กดึงลาดนะครับ ตอนเพในเกมผมโกรธมากเลยนะ คือผมแบบตีเป็น10-30 ครั้งอะ คือยืนตีเป็น 2-3 วิ โกรธมากเลยนะ จังหวะนี้ทาร่าตายนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ผมก็ซอยไปอย่างเดียวนะครับ หาจังหวะนะครับ หาจังหวะเล่น จังหวะนี้ชิวเล่นให้แล้วนะครับ ผมก็ยืนฟรีเลยครับ ผมก็ยืนฟรีเลยครับ จังหวะนี้ flicker มาหอกหน้า จังหวะนี้เห็นน้องแบทแมน แบทแมนก็แย่แล้วครับ แพนด้าย่ำกระหม่อมเพื่อนไปหนึ่งที ผมก็ปาหอกเต็มหัวนะครับ เขาเรียกว่าหอกดิจิตอลนะ เพื่อน slow ให้ ulti ให้ด้วยนะครับ อันนี้ก็ซอยนะครับ น่าจะจบแล้วนะครับผม ช็อตนี้ ก็ตามบนไป เคลียร์คลิปบนไปครับ ถ้าหอกโดนแสดงว่าตายนะครับ เต็มหัวครับ เพื่อนเราโดนดึงนะ แต่ผมก็ต้องช่วยเพื่อนนะ ผมยืนซอยแบบดิจิตัล ดิจิตัล ปาหอกแล้วก็โดดออกนะครับ เกือบจะจบได้แล้วนะครับเมื่อกี้ จังหวะนี้ก็ฟาร์ม red ไปก่อน ได้ red เพื่อนด้วยนะ เพื่อนแมว blue นะครับ ผมก็ตี blue แม่งเลยครับ เสร็จโจร <laughs> เสร็จโจร จังหวะนี้ก็รอเพื่อนเกิดนะ รอ sup เกิด งั้นก็ปาหอกเช็คไปโดดไปเลย อันนี้แสดงว่าแหลมนะครับ เขาเรียกว่าแหลมนะครับ ช็อตเมื่อกี้ ถ้าแบบฝั่งตรงข้ามเอาจริงนี่ผมมีตายนะ มีตายแล้วก็เขาเรียกว่าเกมสามารถพลิกได้นะครับ อย่าหาทำนะ โดดมั่วซั่วนี่ไม่เอานะครับ จังหวะนี้กบเกิดมาแล้วนะครับ ผมอยู่ข้างๆกบนะฮะ แต่จังหวะนี้ผมเห็นแพนด้าแหลมนะ มันมาเคลียร์ creep อะผมก็ต้องเคลียร์ creep นะครับ เดี๋ยวป้อมแตกนะ จังหวะนี้แพนด้าโดนปิดเรียบร้อยแล้วนะครับ จะตายหรือไม่ตายก็อยู่ที่แพนด้าแล้วนะครับ ก็ปาหอกไปหนึ่งที แพนด้าเกือบตาย จังหวะนี้ fight เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคนเปิด fight ผมปาหอกโดน กบรวบ8นะครับ ถึงจะรวบ2รวบ3ก็เหอะ ผมก็ปาหอกไปอีกหนึ่งทีก็โดนอีกหนึ่งทีครับ กบรวบอีก2ตัว ก็ยืนซอยยืนซอยอย่างเดียวเลยนะครับ จังหวะนี้โดนแพนด้าย่ำกระหม่อมมาเพื่อนกดล้างให้ ผมก็ซอยไปนะครับ ช็อตนี้ก็ จบตามระเบียบนะครับผม GG จบภายใน 12 วิเกือบ13 นาทีนะครับ 12 วิก็แย่ละ ประมาณ 13 นาทีนะครับผม เกมนี้ โอเคครับ ใครที่อยากเล่นด้วยก็ รอดูใน stream นะครับ ตอนนี้ก็ damage ก็เยอะประมาณ 100,000 นะครับ kill ก็เยอะแยะนะครับ โอเคครับ ใครที่ อยากจะให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็ ฝากคนดู คอมเมนต์มาได้เลยนะครับผม โอเคครับ ไว้เจอกันนะครับผม